สวัสดีครับ สวัสดีสมาชิกครับ สวัสดี FC ครับทุกๆคนทุกๆท่าน ที่ ติดตามรับชมรับฟังอยู่ณขณะนี้กับทางช่อง ศรัทธาปาฎิหาริย์ครับ คำเตือนนะครับ ช่องศรัทธาปาฏิหาริย์ช่องเราไม่มีกลุ่มไลน์ไม่มีไลน์แอดไม่มีการแนบลิงก์ไม่มีการวางลิงก์ นะครับในที่สำคัญการพนันเป็นสิ่งผิดกฎหมายทางช่องเราไม่สนับสนุนนะครับให้รับชมรับฟังเพื่อความบันเทิงเท่านั้น <coughs> คลิปนี้เป็นการวิเคราะห์เลขมงคล ในส่วนของสลากกินแบ่ง นะฮะ <coughs> ของ พี่น้องทางเวียดนาม ประจำวันที่ 11 เรามาดูวันที่ 10 ก่อนครับวันศุกร์นะครับ <coughs> เรามาดูวันศุกร์ก่อน ผลครับ 820 479 00 670 17แม่น่ามี7โอ้โห72ที่จริงมาหมดเลยนะเนี่ย479ดูตัวเดียวเลยถ้ามีเลข9นี่เข้าเราเต็มๆนะครับ42อ่ะ ในโพสต์ชุมชนเนี่ยผมโพสต์ให้ตัวไหนเอ่ย ไหนใครอยู่ในโพสต์ชุมชนบ้างครับ ผมบอกเด่นเลข2ครับ ว้า42ครับเต็มๆไม่มี20เนาะผมบอกเด่นเลข2ก็มาเลข2นะครับแล้วก็มา42เต็ม ผมจะน้อยตัวกว่านี้นะครับก็จะมี4 2 1 2 7 2 4และ28ก็มี2 4 4 2นี่นะครับเด่น2ไม่มี820มีแต่827เสียดายอยู่ สมาชิกระดับกลางก็เห็นเป็นใบนี้เลยนะครับไม่ อาจจะไม่ต้องดูวิดีโอก็ได้ก็จะผมจะโพสต์เป็นใบนี้เลย เนาะ ทีนี้มาดูในนี้กันครับ5 โมง 82000นะ มาหลักร้อย ผมนับหมดอะ6 โมง 67071 7 2ตัวเลยครับ ตัวอัดด้วยครับอัด71กับ คือเด่น71กับ72มา71ครับเต็มๆโอ้โห รอบสุดท้ายครับ47942โอ้โหเนี่ยตรงเวลา42เสียดายเนาะเนี่ยตัวเดียวเลย มา2คู่วันนี้ว่าแล้วนะครับให้ทุกคนใจเย็นๆขอบพระคุณนะครับยังเป็นกำลังใจกัน นะครับ <coughs> เสาร์อาทิตย์นะครับ มีความเสี่ยงหน่อยสำหรับผม อาจจะมาเยอะ <coughs> หรือ มาน้อย น่ากลัวเหมือนกันนะครับ <coughs> ฝนมาอีกแล้ว เมื่อไหร่จะเข้าหน้าหนาวครับ ผมชอบตัวนี้เลย นี่ครับชอบ2ตัว โอเคครับสำหรับคลิปนี้ก็เราจะเป็นแค่นี้นะครับโชคดีมีชัยทุกๆคนทุกท่านฝากกดติดตามกด Subscribe เป็นกำลังใจกับทางช่องศรัทธาปาฏิหาริย์ด้วยนะครับโชคดีทุกท่านสวัสดีครับ